สำหรับคันแรกนะครับที่จะแนะนำเลยนะครับเป็น Toyota Hilux Tiger ต้องบอกว่าเป็นรถกระบะยอดนิยมในระดับหนึ่งเลยนะครับและยิ่งตอนนี้ราคาที่ปรับมานะครับต่ำสุดที่ผมเจอเลยนะครับประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะฮะเรียกว่าใครที่เป็น เอฟ ซี แบรนด์นี้อยู่นะครับหรือมองหารถกระบะงบหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับผมว่า Tiger ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความที่มันเป็นแบรนด์หลักนะครับบางไฟแนนซ์ยังจัดได้อยู่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันความจุกจิกอ่ะมันน้อยนะครับสำหรับตัวนี้ยิ่งเป็นเครื่อง สอง แอล นะครับหรือว่า สอง เค ดี นะครับพวกเนี้ยคือเครื่องยนต์ไม่ค่อยจุกจิกมันจึงทำให้ Tiger นะครับน่าซื้อน่าสนใจเนาะสำหรับรถกระบะงบหลักหมื่นและที่สำคัญนะครับเร็วๆนี้นะครับทางช่องตำรารถกำลังจะมีรีวิว Tiger นะครับหลายราคาเลยนะครับตั้งแต่ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับจนไปถึงหลักแสนนะครับคือถ้าเป็นตัวหลักแสนเนี่ยมันจะเป็นพวกตัว G ตัวท็อปแล้วก็เป็นปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็น Vigo แต่ยังไงทางช่องตำรารถก็จะคัดนะครับเอาที่หลักหมื่นมารีวิวก่อนดังนั้นนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี แบรนด์นี้หรือว่ามองหารถกระบะหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานนะครับเร็วๆนี้ทางช่องตำรารถมีรีวิว Tiger อีกหลายคันเลยครับมาดูอีกหนึ่งคันนะครับที่ทางช่องตำรารถกำลังจะมีรีวิวอย่างละเอียดเร็วๆนี้นะครับนั่นก็คือ Mazda Fighter นะครับกับคอนเทนต์รถกระบะงบหลักหมื่นสำหรับรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีความคล้ายคลึงกันนะครับกับตัว Ford Ranger อยู่มากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับตัวถังแชสซีบอดี้ต่างๆนะครับภายในนะครับมีความคล้ายกันมากๆนะครับกับตัว Ford Ranger ดังนั้นนะครับมันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะครับของผู้ชมผู้ฟังนะครับว่าเราจะไปในแบรนด์ไหนเนาะระหว่าง Ford กับ Mazda นะครับแต่ทุกอย่างนะครับต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่ามันคล้ายกันมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับสองรุ่นนี้เนาะก็อย่างที่บอกกันนะครับอยู่ที่ความชอบมากกว่านะครับเร็วๆนี้นะครับทางช่องตำรารถเนี่ยจะมีรีวิวประมาณ หนึ่งถึงสอง คันเช่นกันนะครับก็อยู่ระหว่างคัดนะครับว่าจะเลือกคันไหนมารีวิวแต่ถ้าเกิดทั้งสองคันนั้นพร้อมนะครับก็จะนำมารีวิวทั้งสองคันเลยนะครับบนราคาอยู่ประมาณ หกหมื่น นะครับบวกลบนิดหน่อยก็เดี๋ยวไปดูสภาพกันอีกทีหนึ่งแต่มีรีวิวอย่างแน่นอนครับสำหรับ Mazda Fighter ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับกับรถกระบะงบหลักหมื่นนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระแสนิยมเนาะแล้วก็มีแฟนเพจทางช่องตำรารถเนี่ยสอบถามค่อนข้างเยอะนะครับกับ Mitsubishi Strada นะฮะเนื่องด้วยนะครับตัวรถเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันได้ความใหญ่ความยาวเนาะความกว้างด้วยนะครับสำหรับตัว Strada นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยมันมีกำลังค่อนข้างดีนะฮะเหมาะกับการเอาไปบรรทุกนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะมันได้ช่วงกระบะที่ยาวนะครับแล้วก็กว้างด้วยอะไรเงี้ยนะฮะมันจึงทำให้น่าซื้อไปใช้บรรทุกและที่สำคัญนะครับราคามันไม่ได้แรงมากนะครับอยู่ประมาณ หกเจ็ด หมื่นนะครับก็ได้แบบดีๆเลยอะสวยๆเลยนะครับสำหรับ Strada เนาะเหมือนเช่นเคยนะครับใครที่มองหาหรือสนใจสเปคนี้รุ่นนี้อยู่นะครับกดติดตามไว้ใครยังไม่ได้กดก็กดไว้รอเลยเนาะจะได้เห็น คลิปรีวิวอย่างละเอียดเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Strada น่าจะมีประมาณ หนึ่งถึงสอง คันนะครับที่จะมีรีวิวอย่างละเอียดให้ได้ดูกันครับมาดูอีกหนึ่งคันนะครับกับรถกระบะงบหลักหมื่นที่ทางช่องตำรารถแนะนำนะครับก็คือ Ford Ranger นะครับในโฉมปี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด จนไปถึง ศูนย์แปด นะครับทั้งหมดนี้นะครับสามารถซื้อได้ในงบหลักหมื่นเนาะโดยราคาตอนนี้นะครับที่สตาร์ทกันเนี่ยที่ผมเห็นในตลาดนะค่อนข้างถูกนะครับคืออยู่ประมาณ ห้าหมื่น ไปปลายนะครับจนไปถึง หกหมื่น เนาะอันนี้คือราคาเริ่มต้น ซึ่งถือว่าค่อนข้างถูกมากถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์หลักหรือแบรนด์ชั้นนำนะครับโดยปีมันค่อนข้างใหม่ ถ้าเปรียบเทียบอย่างแบรนด์หลักเนี่ยเต็มที่นะมันก็ได้ประมาณสักปี สองพัน นะถ้างบหลักหมื่น สองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสอง แต่ถ้าเป็นอย่าง Ford Ranger นะครับมันได้จนไปถึงปี ศูนย์แปด เลยนะครับในงบหลักหมื่นล่าสุดนะครับที่ผมกำลังจะมีรีวิวนะครับอีก สองสามคันเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยราคาสตาร์ทกันอยู่ประมาณ ห้าหกหมื่นเท่านั้นได้ประมาณปี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เลย ถือว่าเป็นรถกระบะงบหลักหมื่นที่ทางช่องตำรารถมองว่าถ้าใครมองหารถกระบะนะครับเรทราคาประมาณนี้เอาไว้ใช้งานผมมองว่ารุ่นนี้ก็น่าซื้อเหมือนกันครับดูอีกหนึ่งคันนะครับกับรถกระบะงบหลักหมื่นจากค่าย Mitsubishi นะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็น Mitsubishi Triton นะครับบางท่านนะครับอาจจะสงสัยนะครับอาจจะงงว่าเอ๊ะ Strada ก็หลักหมื่นนะครับ Triton ก็ยังหลักหมื่นอีกเลยนะครับทางช่องตำรารถเคยรีวิวไปประมาณ สองถึงสาม คันนะครับก็เป็นในโฉมแคปเตี้ยนะครับอาจจะเป็นมือหมุนอะไรเงี้ยนะฮะมันก็ราคาต่ำกว่าแสนแน่นอนแต่จริงๆราคาตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ยังขายกันแสนต้นนะครับแต่ว่าทางช่องตำรารถเนี่ยคือคัดมาเนาะราคาต่ำกว่าแสนแน่นอนนะครับโดยราคาที่เปิดไว้นะครับ เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทนะครับก็อยู่ที่แฟนเพจนะครับจะมองมากกว่าเนาะว่าระหว่างตัว Strada นะครับที่มันอยู่ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดหมื่น นะครับกับตัว Triton ที่มันมีงบประมาณมากขึ้นคือ เจ็ดถึงเก้าหมื่น เนี่ยเราจะไปในทางไหนนะครับถ้าเป็นตัว Triton มันก็จะได้ปีใหม่ขึ้นไปหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว Strada ก็ปีต่ำหน่อยแค่นั้นเองนะครับอยู่ที่ความชอบมากกว่าเนาะว่าเราจะไปในทิศทางไหนครับแต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะมีรีวิวงบไม่ถึงแสนเนาะสำหรับตัว Mitsubishi Triton ครับดูคันสุดท้ายของคลิปนี้กันนะครับก็คือ D-Max นะครับในโฉมแรกตั้งแต่ปี ศูนย์สาม เลยนะครับแล้วก็ จนไปถึงปี ศูนย์หก แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เพราะว่ามีทางผู้ประกอบการนะครับที่อยากจะขายรถนะครับแจ้งมาทางช่องตำรารถนะครับก็มีปี ศูนย์สี่ นะครับหนึ่งคันแล้วก็ ศูนย์ห้า ศูนย์หก อีกอย่างละหนึ่งคันเนาะรวมเป็นสามคันนะสำหรับ D-Max โฉมนี้เนาะก็จะเป็นทั้ง เอส แอล เอ็กซ์ แล้วก็ เอส เอ็กซ์ นะครับทั้งสามคันนี้นะครับราคาไม่ถึงแสนนะครับก็เปิดมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับสตาร์ทที่ เจ็ดหมื่น นะครับจนไปถึงประมาณ เก้าหมื่น นิดๆก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าไอ้สามคันเนี่ยนะครับ D-Max นะครับในโฉมนี้เนี่ยราคาอย่างได้เนี่ยสภาพมันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบนะครับกับพวก Dragon Eye เนี่ยคือถูกกว่า Dragon Eye อีก Dragon Eye นี่คือแสนต้นๆเลยนะสำหรับสภาพสวยๆนะครับแสนต้นถึงแสนกลางนะครับแต่อันนี้คือเราได้ D-Max ในงบไม่เกิน หนึ่งแสน บาทก็เดี๋ยวมีรีวิวอย่างแน่นอนนะทั้งสามคันเลยนะครับก็จะได้รู้กันนะฮะว่าไอ้สามคันเนี่ยที่รอรีวิวอย่างละเอียดอยู่เนี่ยมันซื้อได้ไหมนะครับ